สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาเล่นเกม Fortune Rabbit เป็นเกมที่เรียกว่าเป็นเกมกระต่ายแห่งโชคลาภนะครับผม เขามีสัญลักษณ์ให้รางวัลสูงสุดถึง ห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับผม และเงินรางวัลสูงสุดถึงคูณ ห้าพัน เลยนะครับผมเกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยหนึ่งเกมนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกม Fortune Rabbit เนี่ยที่เคยเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งของค่าย pg นะครับ จะเป็นยังไงนะครับผมสาเหตุก็มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าทำรายได้นะครับ สร้างรายได้จากเกมนี้ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับด้วยทุนที่ สี่ร้อย บาทและเริ่มไปที่เบ็ดสิบนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองคลิกดูนะครับ คลิกแรกมาไหมครับ มาดูกันครับทุกคน คลิกแรกยังไม่มานะครับ คลิกที่สองต่อไปเป็นยังไงครับอ่าเริ่มเริ่มเหมือนจะมาได้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ไปต่อนะครับผมทุกคนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับอ่าเรื่องของตารางการจ่ายเงินนะครับ เขาจะให้เราเท่าไหร่นะครับผมมาดูนะครับ มีตัว Y มีตัวทองคำกระต่ายนะครับ แล้วก็ถังเงิน pg ถุงอั่งเปาสิบ บาทนะครับผมเหรียญห้านะครับ แครอทน้อยสุดเลยนะครับผมถ้าเจอแครอทก็คือน้อยนะครับ ผักมีราคาถูกนะ โอเค เดี๋ยวเล่นต่อเลยนะครับอ่าเริ่มเข้าคลิกที่เท่าไหร่ครับ คลิกที่สี่ครับโอ้ทุกคนครับ เงินรางวัลก้อนโตในคลิกที่สี่ได้ไปถึงเท่าไหร่ครับดูครับ โอ้โหแปดร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวครับผมโหถือว่าได้เยอะมากนะครับทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แต่ก็ต้องเชื่อนะครับ เพราะเห็นกับตาแล้วนะครับ ว่าเขาให้จริงๆครับ ไปต่อเลยนะครับผมอ่าตัวผู้นี้จะให้น้อยหน่อยนะครับ ส่วนตัวแครอทนี่ให้น้อยมากนะครับ ส่วนมากจะเป็นอ่าพวกอังเปาพวกถุงเงินเหรียญก็ลองลงมาเนาะอ่ายังยังไม่ได้นะครับ ผมอาเล่นไปก่อนนะครับอ่ายังไม่มานะครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่าเขายังไม่มานะครับ ยังไม่มาบ่อยนะ ก็จะเป็นธรรมดาของการเล่นสล็อตถูกไหมครับอ่ามาแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเข้าบ่อยมากนะครับ ตอนนี้สองรอบโอ้โหเท่าๆกับครั้งแรกที่เคยได้เลยนะครับ ตัวนั้นประมาณแปดร้อยตัวนี้เจ็ดร้อยหกสิบครับทุกคนโอ้โห เนี่ยนะครับโอ้โหเหมือนจะไม่ได้นะครับแต่ก็ได้นะครับทุกคน ให้เห็นกับตาแล้วนะครับผมจนต้องร้องว่า จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีบ่มีมองเย็บหัวใจด้วยอย่างนะเออ <laughs> จำเนื้อเพลงไม่ได้นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวมามาดูกันอีกนะครับถ้าหากว่าเราเพิ่มเบ็ดเป็นที่ยี่สิบนะครับเราจะได้เท่าไหร่ครับ วันนี้ขอตั้งเป้าหมายไว้ที่ สามพัน ก่อนนะครับผม โอเคคลิกที่สองของเบ็ดที่ยี่สิบไม่ได้นะครับคลิกที่สามเป็นยังไงยังไม่มาครับ คลิกที่สี่ไม่มาครับทุกคนคลิกที่ห้า ยังไม่มา ฮะ อันนี้เข้าหรือไม่เข้าเนี่ย คลิกที่ห้าคลิกที่หกไม่มานะครับทุกคนต้องทำใจนะครับเวลาคลิกแล้วเขาไม่มาเนี่ยนะครับเพราะว่ามันคือการเดิมพันนะครับมันก็จะมีกินเงินเราไปด้วยนะครับแล้วก็มีแจกเราด้วยนะครับธรรมดานะครับเป็นธรรมดาของการเล่นสล็อตก็จะเล่นให้ทุกคนดูแบบนี้นะครับ อ่ายังไม่มานะครับเกือบจะสิบคลิกแล้ว อ่าไม่มานะครับ ไม่มานะครับ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับเผื่อไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเข้าอีกแล้ว โอ้ย แม่พันสี่ โอ้โห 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 ทำไมเนี่ยนะครับวิธีการสังเกตนะครับเกมนะครับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือเหมือนจะ ต้องคลิก ต้องหมุนต้องปั่นไปก่อนนะครับสักพักหนึ่งนะครับประมาณสิบครั้งแปดครั้งเก้าครั้งสิบเอ็ดครั้งสิบสองครั้งเขาจะยังไม่ให้แต่พอเขาให้ปั๊บเขาให้เยอะมากจริงๆครับทุกคน งั้นเดี๋ยวขอปรับ bet ไปที่สามสิบกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่า bet ที่สามสิบนะครับ มันจะให้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ปรับเป็นยี่สิบเนาะเขาให้พันสี่ครับสามสิบให้เท่าไหร่ครับ หนึ่ง สองทุกคนมานับไปพร้อมกันนะครับว่าเราคลิกกี่คลิกถึงเข้าครับ สาม คลิกที่สี่ อ่ะฮะ คลิกที่ห้านะครับไม่เข้านะครับคลิกที่หกไม่เข้านะครับ คลิกที่เจ็ดไม่เข้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยครับทุกคน เมื่อกี้ Fortune Rabbit มันขึ้นอะไรครับ เมื่อกี้ถึงเท่าไหร่แล้วนะ เอา ถ้าจำไม่ผิดหกใช่ไหมเจ็ดนะครับ แปดนะครับกระต่ายแห่งโชคลาภนะครับแปดอู้ หมุนโชคลาภแปดครั้งทุกคนได้ scatter เหรออุ้ยอุ้ย มาไหมมาไหมอะไรอะอะไรจะเข้าอะโอ้โห อุ้ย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 เยอะมาก โอ้ยสุดยอดเลยครับทุกคนเกมนี้ โอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ Fortune Rabbit นะครับ โอ้ไม่น่านะครับเป็นเกมที่เคยฮิตนะครับช่วงช่วงนั้นนะครับผมช่วงที่เกมออกมาใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมย้อนกลับมาเล่นดูเกมนี้นะครับก็ยังดีอยู่นะครับทุกคน ยังถือว่าได้อยู่นะโอ้โห แปดครั้งนะครับทุกคนโอ้โหเราได้เป็น เจ็ดพันอ่ะ โอ้ โหย อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยได้เยอะมาก อุ้ย อุ้ยขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยนะครับเนี่ยขอบคุณจริงๆเลย เท่าไหร่ครับโอ้โห โอ้โหตายแล้วเมื่อก่อนคือ หนึ่งหมื่นสามพัน ทุกคนรวมเงินเป็นทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน นะเอาจริงๆแล้วก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะทุกคนถ้าปัดขึ้นนะรวมกันเป็น หนึ่งหมื่นหกสี่พันห้าสิบห้า ครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Fortune Rabbit ครับผมให้ดีแบบนี้เลยนะครับ คือถือว่าคุ้มมากเลยนะครับผมเมื่อก่อนเคยคิดว่าการหาเงินนะครับ มันหายากมากนะครับ แต่พอเราลองมาเล่นเกม Fortune Rabbit ดูนะครับของ pg ก็คือ หาง่ายครับผมเงินหาง่ายมากเลยนะครับผมมันเป็นช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่คิดว่าอยากจะเอามาลงทุนนะครับบางคนเล่นแล้วติดนะครับทำไมครับมันเล่นได้ครับ แล้วพอติดแล้วคือโลภมากครับ เล่นเยอะครับ เขาเรียกว่าเหมือนเงินมันมาได้มาง่ายใช่ไหมครับ แล้ว เขาก็ ยิ่งเพิ่มเบ็ดเยอะๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยสมมุตินะครับสมมุติผมแบบ ได้หมื่นใช่ไหมผมเพิ่มเบ็ดพันอย่างเงี้ยแล้วกดแป๊บเดียวอ่ะอยากได้เยอะกว่าเดิมไงแป๊บเดียวหมดอย่างเงี้ย ทุกคนลองคิดดูนะครับ สิบคลิกก็หมื่นหนึ่งแล้วนะครับใช่ไหมเบ็ดละพัน ถูกไหมครับอันนั้นคือความโลภมันจะทำให้เราเนี่ยเขาบอกว่าความโลภเป็นหนทางเดินไปสู่ความหายนะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอพักก่อนเพียงแค่เท่านี้นะครับ หมื่นหกพัน ก็ถือว่าเยอะสำหรับผมแล้วนะ โอเค ก็ ใครสนใจนะครับกดดูคำเพิ่มอธิบายเพิ่มเติมด้านล่างนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับเข้าไปลอง เซอร์เวย์ดูได้นะครับผมลองใช้เบ็ดสัก สิบ ยี่สิบ สามสิบไปก่อนนะครับผมด้วยทุนประมาณสัก ห้าร้อย หกร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ลองดูเนาะโอเคสำหรับคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไม่ควรทำตามนะครับ อันนี้เล่นเพื่อความสนุกสนานส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ได้มาทำคลิปในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ